เข้าสู่วันที่ ห้า สำหรับการเปิดให้เข้าแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะโดยวันนี้เปิดให้เข้าศาลาสหทัยสมาคมเพียง สาม ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ในช่วงเช้ามีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมวารณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังสำนักพระราชวังจึงเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและลงนามแสดงความอาลัยตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะแม้จะเป็นเวลาเพียง สาม ชั่วโมงนะคะแต่ว่าประชาชนจากทั่วสารทิศก็ยังคงเดินทางเข้าไปในพื้นที่อย่างต่อเนื่องภาพรวมตลอดทั้งวันมีประชาชนเข้าแสดงความอาลัย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คน หลายคนเดินทางมาไกลจากต่างจังหวัดด้วยความตั้งใจคาดว่าวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะจะมีประชาชนเดินทางมาร่วมลงนามแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากตัวเลขอาจจะแตะหมื่นคนค่ะขอให้ประชาชนวางแผนการเดินทางและเผื่อเวลาเพราะถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดแต่ว่าการเปิดให้ลงนามยังคงปิดในเวลาเดิมคือ สิบหกนาฬิกาค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ